อังจี้ อังจี้ ร้องทำไมลูก
นั่นแล้ว
มันปลุกบะบีเหรอ
อืม
<laughs> อืม นอนทำไมนะ มาเล่นกับหนูเลยเนอะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานานนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพิเศษของเรานะคะ ที่เราจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านนี้นะคะ ก็สมาชิกใหม่ก็ คือแมวของเราเองค่ะทุกคน อันนี้เรากับแฟนหุ้นกันซื้อแมวตัวนี้มานะคะ ก็แมวตัวนี้เป็นสกอตแท้นะคะ สกอตติดโฟแทนนะคะ แล้วก็ เอ่อน้องเนี่ยเป็นตัวเมียนะคะ สีออก เทาแต้มแต้มขาว เทาเทาขาวนิดนึงนะคะ เอ่อ เราตั้งชื่อน้องว่าชื่อจี้นะคะ คือเราอะเคยฝันด้วยนะ ว่าเราจะได้มีโอกาสเลี้ยงแมว ตัวสีขาวเทานะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อน้องว่าจี้นะคะ อืม ก็เป็นเหมือนในฝันจริงๆเลยนะคะ ออกว้าวๆนิดนึงนะทุกคน อืม เขาลงประกาศขายตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะคะ ตุลาปีนี้นะ อืม แล้วนี่ก็เดือนธันวาละ วันที่หนึ่ง เราอัดคลิปนี้เมื่อวันที่หนึ่งธันวานะคะ อัดคลิปนี้เมื่อวันที่หนึ่งธันวา รู้สึกว่าว้าวมากเลย เขารอเรา นะคะ อันนี้เราบ่นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวของที่เรามีกัน แล้วก็ เอ่อ รีวิวเสร็จ คนขายเนี่ยบอกว่าน้องจะมาช่วงไม่เกินสามทุ่ม นะคะ น้องจะมาไม่เกินสามทุ่ม อันนี้ก่อนสองทุ่มเราก็จะมารีวิวของของน้องทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นพร้อมกันว่าน้องจะมาแล้วก็ จะเป็นยังไงนะคะ โอเค นี่ตื่นเต้นมากเลยนะทุกคน ซื้อวันนี้ได้วันนี้แบบว่า เอ่อทันใจมากๆเลยทุกคน อันนี้เรามาเริ่มที่อันนี้กัน อันนี้เป็นอาหารแมว พรามี่นะคะ เป็นอาหารเปียก เป็นอาหารเปียกนะคะ อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าสูตรอะไร เพราะว่ามีคนใจดีนะ ซื้อมาให้นะทุกคน แต่ว่า พรามี่นี่ก็ ดีแหละ อืม เรา เนื้อรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหลวมากอะ เออ เนื้อค่อนข้างแน่นอยู่นะ อืม เราก็เลย ชอบนะคะ พามี่ อันนี้โหลหนึ่งนะคะทุกคน และอันนี้เป็น คามี่เหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราซื้อแบบค้ารถมา เขาก็เลยไม่ได้ใส่มาในกล่องนะคะ เขาใส่มาในแบบ เอ่อ ในกล่องพัสดุรวมๆกันเลย เพราะว่าเราเลือกแบบค้ารถมา เนี่ย เนื้อมูสก็คล้ายๆกันเลยทุกคน อืม เนื้อแน่นๆ คล้ายๆกันนะคะ เออ แล้วอันนี้เป็นของเล่นค่ะทุกคน นี่เราซื้อมา เป็นหนูปลอมไซส์ใหญ่ค่ะทุกคน ไซส์ยี่สิบเซน อืม เผื่อน้องจะชอบนะ หนู หนู หนูปลอม อันนี้เหมือนทำมาจากยาง ยางอะไรก็ไม่รู้ข้างใน แล้วก็ข้างในเป็นสาร เออ เป็นใยสังเคราะห์นะคะทุกคน อืม บีบได้ มันเหมือนมีช่องให้ลมเข้าไปอยู่ แล้วพอเราบีบลมมันก็จะออกตรงหัวเนี่ยทุกคน มันจะมีที่ให้ลมเข้าไปอยู่ อันนี้จะเป็นลูกบอล นี่ อันนี้แฟนซื้อมาให้นะคะทุกคน เอาไว้ให้เล่น แต่มันก็จะไม่มีกระดิ่งดุ้งดิ้งกุ้งกิ้งแหละ แต่มันก็เล่นสนุกนะ แล้วว่า เนี่ย พอเดาะแล้วมันเด้งขึ้นด้วยนะ <laughs> เราว่ามันน่าจะชอบนะคะทุกคน อืม ของ ของเล่นก็จะ ซื้อ ไม่ให้มันเหงาแหละ เราก็จะเล่นกับมันด้วย แล้วก็ให้มันเล่นเองด้วยนะคะทุกคน อืม แล้วก็อันนี้จะเป็นแมลงสาบทุกคน แมลงสาบไซส์เล็ก อืม เราซื้อมา เผื่อว่าแมวแบบว่า อยากล่าอะไรเงี้ย อยากแบบ อยากล่าบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อหนูกับแมลงสาบมา มีปลาด้วยทุกคน ปลา ปลา อันนี้จะเป็นนีโม่ทุกคน อืม ข้างในก็เป็นใยสังเคราะห์เหมือนกัน แล้วข้างนอกก็เป็นผ้านะคะ อืม เผื่อว่าแบบว่าเขาอยากจะนอนกอดอะไรเงี้ย เออ สุดยอด อันนี้เป็นหนูค่ะทุกคน หนู หนูไซส์เล็ก แต่ว่าอันเนี้ยมันทำมาทำทำมาจากยางพารานะ เออ จริงๆไม่ค่อยอยากซื้อของขวัญ เอ้ย ของขวัญอะไรก่อน ไม่อยากซื้อของเล่นที่มันไซส์เล็กๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาหาย ทำหายแล้วหาไม่เจอ แล้วเดี๋ยวน้องเขาจะอดเล่นนะคะ อันนี้หมดไปแล้วกับถุง อันนี้เราใส่รวมกันหมดเลยนะ อืม เพราะว่าเดี๋ยวอาหารหายนะคะ และอันนี้จะเป็น อาหารเม็ดค่ะทุกคน เดี๋ยวขอ แกะออกมาก่อน อันนี้เราใส่ไว้ในโหลเตรียมพร้อมนะคะ จริงๆอ่ะเขาแพ็คมาดีนะ เขาแพ็คใส่ในถุงซิปล็อกนะ แต่ว่า เราอะเลือกใส่โหลแบบว่าเพื่อความสะดวกแล้วก็เหมือนถนอม ถนอมความกรอบของอาหารแล้วก็กลิ่นของอาหารให้มันยังอยู่เหมือนเดิม นะคะเปิดออกมาคือกลิ่นมันหอมสำหรับแมวอะเราว่านะ แต่สำหรับเรามันค่อนข้าง เออ หอมไปนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นคานินค่ะทุกคน Royal Canin เอ่อ อันนี้เราสั่งมาผิดสูตร จริงๆอ่ะ เราจะสั่ง เอ่อ แมว kitten อืม คือเราคิดว่าจะได้ลูกแมวมาเลี้ยง แต่จริงๆอ่ะ เรา เราซื้อนี่มา แมว แมวโตมา แมวกลางๆ หกเดือน แต่ว่าอันนี้เรา เราสั่งไอ้นี่มา สูตรแมวเลี้ยงในบ้านนะคะทุกคน อืม แมวที่แบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เออ <laughs> แต่เราว่าแมวเราน่าจะซนน่าดูเลย <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนี่เลยทุกคน เออ ลืมให้ดูเม็ด ลืมอธิบายเม็ด เม็ดมันก็จะเม็ด เหลี่ยมๆหน่อย สามเหลี่ยมอ่ะ เออ สามเหลี่ยม แล้วก็เม็ดหนาๆนิดนึง แต่ก็เล็กอยู่นะคะ แมวน่าจะกินได้ง่ายนะคะ มา เดี๋ยวเราจะพามาดูนี่กัน นี่ นี่เลย อันนี้เป็นกระบะทรายแมวนะคะทุกคน เอ้ย อาหารก็อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน โอเค อันนี้เป็นพรมดักทรายแมวนะคะ พรมดักทรายแมว อันนี้เราซื้อแบบเป็นโฟมมา แล้วก็ ซื้อแบบสองชั้นมา ชั้นแรกคือ เป็นรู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 นิดนึงอ่ะ แล้วก็ข้างล่างก็ เป็นแผ่นแผ่น เป็นสองชั้นอ่ะ เป็นพรมดักทรายสองชั้นนะคะ ก็คือเวลาแมวเดินออกมาจากกระบะ มันจะได้ไม่ติดเท้าน้อง แล้วก็เดินไปทั่วนะคะ ก็จะอยู่แค่ตรงนี้ ทรายก็จะติดอยู่เนี่ยในรูเนี่ย เราก็เอามาเทได้ เอามาเทใส่ใน กระบะใหม่ได้นะคะ ถ้าสมมติเราจะประหยัด นะคะ แล้วก็นี่เลย กระบะทรายค่ะทุกคน เราซื้อมาแบบโดมมานะคะสำหรับแบบ แมวโตด้วยนะ ไม่ใช่แค่แมวเล็กเข้าได้อย่างเดียวนี่แมวโตก็เข้าได้นะทุกคน บรรจุน้ำหนักแมวได้เยอะมาก พลาสติกคือแบบ สุดยอดหนา แล้วก็ตรงนี้ตรงทางเข้าอ่ะมันมี เอ่อ รูรูดักทรายอีกนะคะ นี่แบบว่าพอแมวเดินออกมามันก็จะต้องเหยียบตรงนี้ใช่ไหมทางเข้าอันนี้แหละ ไอ้รูตรงนี้แหละมันสามารถจับทรายได้ด้วยนะคะ แล้วทรายก็จะร่วงลงไป ในข้างล่างกระบะนะคะ อืม อันเนี้ย นี่ แมวเข้าได้นะคะ เข้าแล้วก็ออกมันเหมือนห้องน้ำต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็ช่วยแบบกรองกลิ่นไม่ให้มันเหม็นเกินไปด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น ที่ตักคลี่ <laughs> ที่ตักคลี่แมวนะคะแถมมากับกระบะทรายเลย ลักษณะก็จะเป็นมือจับแหละที่ให้จับแล้วก็มีช้อนเออมีรูรู ตรงเนี้ย มีรูตรง เนี่ยตรงช้อนอะเออ มันจะมีรูรูเอาไว้เวลากรองทรายออกนะคะก็คือ ถ้าเราถืออย่างเงี้ยแล้วเราจับอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ไปจ้วงที่ทรายอย่างเงี้ย ไปคำหา เออเราจ้วงตักขึ้นมาเสร็จจึ๊ดจึ๊ด มันก็จะ กรองทรายออกลงไปข้างล่างจะได้แบบไม่ต้องเปลืองมากนะคะมันก็จะมีแต่คลี่ติดออกมาข้างบน นะคะ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็น ทรายเบนโทไนท์ค่ะทุกคนเราซื้อ เบนโทไนท์มาของยี่ห้อ Better Cat นะคะทุกคน อืม ลองใช้เบนโทไนท์ คือเราอะ <laughs> ไม่ไม่เคยแบบศึกษาเรื่องทรายแมวจริงจังเลยอืมแต่ว่ารู้มาว่าเบนโทไนท์เนี่ย คือมันจะ จับตัวเป็นก้อนได้แบบ เออเร็วมากนะคะทุกคนแล้วก็ ไม่ เหมือนทำให้ของของน้องมัน ไม่แตกค่ะมันก็จับตัวรอบๆของของน้องแบบ เป็นก้อนนะคะแล้วก็เรื่องกลิ่นมันก็เลยจะจะน้อยกว่าทรายยี่ห้ออื่นนะคะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยทรายชนิดอื่นเราก็เลยคิดว่าเออลองซื้อเบนโตไนท์มาดูนะคะทุกคนอืม แต่ว่าก็แอบกังวลอยู่เรื่องฝุ่นเพราะว่าเบนโตไนท์มัน ไปอ่านมาเขาบอกว่าฝุ่นมันจะเยอะนะคะก็เลยแอบกังวลนิดนึงแต่ว่าถ้าเรื่องกลิ่นมันหายไปก็โอเคทรายตัวนี้จะเป็นกลิ่นแอปเปิลค่ะทุกคนแต่ไม่ได้เป็นแอปเปิลแบบจ๋าแบบว่าฉุนมากๆอะไรเงี้ยอืม เรากลัวว่าจมูกน้องมันจะแบบว่าไม่ถูกกับกลิ่นอะไรฉุนๆนะคะก็เลยลองซื้อ ทรายที่ มีกลิ่นฉุนน้อยที่สุดนะคะ โอเค ก็ เดี๋ยวเราจะพามาดูถ้วยอาหารกันนะคะ อันนี้จะเป็น ฐานค่ะ ฐาน สำหรับรองชามของน้องนะคะ เอ่อฐานนี้จะเป็นฐานไม้ค่ะทุกคน ปรับระดับได้สามระดับเลยหนึ่งสองสามเอ้ยสี่ระดับ ปรับระดับที่สี่ระดับนะคะ อันนี้อยู่บนสุดเลย ระดับที่สี่นะคะ เออแล้วก็ feel feel ฐานไม้เออนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่า ลอง ถ้วย อันนี้จะเป็นถ้วยเซรามิกนะคะ จะหนานิดนึง เอ่อที่เลือกใช้เซรามิกเนี่ยเพราะมัน มันไม่ค่อยมีเชื้อรานะคะ แล้วเราก็ล้างง่ายด้วยนะ เออเซรามิกหนาด้วยนะคะ จะมีทั้งหมดสองหลุม ก็คือเราตั้งใจไว้ว่าจะเอาหลุมหนึ่งเนี่ยเป็นหลุม ใส่อาหาร นะคะ หลุมหนึ่งจะเป็นหลุมน้ำ นะคะ นี่สุดยอด โอเค ระหว่างนี้รอแมวมา เดี๋ยว ไปเจอกันตอนน้องจี้มาดีกว่านะคะ
ใช่ครับเป็น อ๋อยังยังครับเดี๋ยวพี่เลี้ยวก่อนเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงครับ เดี๋ยวผมลงไปรอเลยเรียนอะไรนะครับ แปดเจ็ดแปด โอเคครับ ครับ
มารับน้องแมวใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับใช่ครับ
อ๋อสวัสดีครับเออ เดี๋ยวนะ น้องแมวต้องใช้กระบะทรายไม่ทราบมีไหมฮะ
มีครับผม
เคยเลี้ยงแมวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อโอเค
เออน้องกินคานินได้ไหมครับ
กินได้ครับ
อ๋อโอเค
พอดีว่าที่บ้านแมวมันเยอะไอ้ น้องชุดนี้ผมให้กินแค่ไอคอนิกเองแต่ว่า
อ๋อ
เอาอันนี้มาเผื่อผสมผสมแล้วก็
ได้ครับ
ผสมแล้วก็เดี๋ยวก็อ่าค่อยๆเปลี่ยนเป็นรสยาคานินดีเลยครับรสยาคานินดีชอบเลย
อืม
เนี่ยชอบเลยครับ
<chuckles>
อันนี้อาหารนะครับเดี๋ยว
ชื่ออะไรมีชื่อยัง
เอ่อที่บ้านไม่ได้ตั้งชื่อฮะเพราะว่าตัวที่จะย้ายจะไม่จะไม่ตั้งชื่อน้องแมวจะได้
ยังไม่มีชื่อเลย
รอให้เรียกแต่อาบน้ำมาเรียบร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
มีอะไรมีอะไรโทรมาถามได้ตลอด
ได้ได้ครับ
อ่าฮะ
โอเคครับ
น้อง เดี๋ยวเอ่อรายละเอียด เอ่อวันเกิดอะไรเดี๋ยวพ่อแม่เดี๋ยวผมส่งรูปให้ตามหลังมา
ได้ครับ
เนาะ
ครับ
ฝากเลี้ยงด้วยน้องแมวไม่เคยออกนอกบ้าน
ได้ครับ
นะโอเค
น่ารักเลย
แต่แต่เลี้ยงอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมีอะไรโทรมาบอกได้ตลอด
ได้ครับผม
โอเคขอบคุณครับผม
กลัวเสียงดังกลัวเสียงดังกลัวหมากลัวหมา ต่อใหญ่เลย เอาห้องไป
เข้าเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน
เจอยัง
ยัง
เอาไปไหนล่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยจับหน่อยจิ้มหน่อยกลัวกลัว
อ่ะอ่ะอะไรอย่าอยู่ฮะ ให้เขาดมก่อน
มีกระดิ่งไว้ให้ด้วยไว้ให้เล่น ชอบเล่น
จี้ จี้ลูกแม่ จี้ลูก จี้คะ ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ให้เขาไปก่อน ให้เขาเดินก่อน
เข้ากระบะก่อนไหม
อ่ะ อ่ะ นี่นะ
เออระวังระวัง
ค่อยๆเข้าลูก อันนี้ของหนูหมดเลยเนี่ยของหนูหมดเลยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
เข้าไป อุ้ยอุ้ยระวังระวัง
อึ๊บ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  นี่เออนั่งแล้วนั่งแล้วนี่นะของหนูหมดเลยนะ
ตัวใหญ่แล้วนี่หว่า ไปไหนลูกไปไหน ไม่ร้องเลยอะ
อืม
หิวข้าวไหม เอาน้ำให้กินหน่อยน้ำให้กินหน่อยวิ่งไปหาผีแล้วเอาเอา เฮ้ยเห็นข้าวแล้วเห็นข้าวแล้ว กินไหม อ้ำเนี่ย
เห็นไหมว่าเราต้องหิว
ลองดูสิกินอร่อยไหมคานิน
เชื่องจัง จับไว้หน่อยนะเขาไปกรอกน้ำในตู้เอ็มไปกรอก
รอยของครับตัดเล็บให้แล้วด้วยวันนี้
ดีแล้วดีแล้วลูก เลี้ยงง่ายด้วยนะเนี่ยไม่ร้องเลยไม่วุ่นวายด้วย
โอ้กินยังไม่อิ่มเลย หิวเกิน
จี้ลองให้แบบนี้ฟังหน่อยสิลูก รอ กินน้ำเลยลูก นี่มันปรับตัวเร็วนะเนี่ย
แต่กลัวหมา เพราะว่าหมาเยอะ
กลัวมา เออมาบอกว่าไม่เอาแมวจรแถวนี้บอกแถวนี้หมาเยอะมากบอกถ้ามาเยอะก็คงจะไม่มีแมว ตอนนี้ยังไม่เลิกกินน้ำเลยนะละนะคะ
เออยังโหดมากเลย
เราควรจะหยุดคลิปเท่านี้
เฮ้ย
คลิปของน้องจี้จะมาอีกเรื่อยๆนะคะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
จะเยอะไปไหมเนี่ยลูก ไม่อิ่มไหมเอาอีกหน่อยไหม
หนีแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้กินท้องป่องเลยเฮ้ย